แล้วบอกแล้วว่าอย่าถือสองอันเห็นไหม โอ้ยเนาะ มัน ไม่ทันเอาใหม่เอาใหม่ได้ไหม
อย่าเข้าไป
โอ้ได้อยู่ได้อยู่โอ้นั่นน่ะต้องรีบวัดให้ทัน ไปเลยจัดการ เอาตัวนั้นตัวนั้น
ติ๊กเอามาติ๊ก
ไม่ปติ๊กทำไม่เป็น
มันไม่ได้กินมันไม่ได้กิน
โอ้ยเนาะจะพากันเฮ็ดอย่างบอกว่าอย่าเฮ็ดสองอัน ไปทำตัวนั้นให้มันแล้วแล้วค่อยมาปลดออก
สวยจ้าพี่ชายา
เอ้าพี่เบ๊บได้อีกแล้ว ไปปลดไปปลดโอ้โหหมาน
ไม่น่ะ
พอใช้เหยื่อมาให้ปติ๊กทำอีกแล้ว
มันตัวใหญ่ยานกิน
เบบคันขาวกินแล้วพี่เบบพี่เบบ
มาปลดเองนะ เอาได้แล้วเหรอ
หลุด
โถ
ปั๊บ
เอา
หมุนซ้ายเออหมุนขวาถูกแล้ว
ติดอีกแล้วเหรอ อุ้ย
โอ้เบ็ดลืมเซ็ต
มาเลย
ว่า
ไม่นะมาทำเองปติ๊กไม่จับ
อุ้ยสามตัวได้ไป
อุ้ย พี่เบ๊บไหนดูพี่เบ๊บยกขึ้นเร็วๆเอาขึ้นมา
จับ
อุ้ยตัวใหญ่ เลิศ มันใหญ่มากเลยแม่ยกเบ็ดไม่ขึ้น มันกินลึกด้วยไม่มีใครกล้าปลดแบบนี้ระวังครับ
แป๊บนึง
ปาดยังไม่ถึงเสี้ยววินาที
เป็นหน้าเราให้หน่อย
ยังไม่ถึงครึ่งชั่วโมงเลยไหมเนี่ย